เรียกว่ามันก็เป็นไปตามเวลาของมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆค่ะก็มีความสุขดี
แล้วเขาบอกเจมส์คลั่งรักมาก
อ๋อเขาก็น่ารักอย่างงี้อยู่แล้วค่ะ <chuckles>
เขาคลั่งรักแบบนี้อยู่แล้วล่ะ
อาน่ารักค่ะ <chuckles> เขาก็คอยคอยดูแลเราคืออย่างช่วงนี้ก็จะยุ่งทั้งคู่ใช่ไหมคะเราก็เหมือนคอยคืออาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไรแต่ว่าเราก็คอยเหมือนแบบว่าคุยเป็นกำลังใจให้กัน
<chuckles>
อา
แต่เหมือน
อืม
มีโมเมนต์ไหนไหมที่เขาดูคลั่งรักเราแบบพิเศษ
โอ้โฮก็ไม่มีนะคะมันก็มันก็เป็นเป็นไปของมันเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละแบบธรรมดาเหมือนเดิมใช่ค่ะ
อะฮะ แต่เขาคือเทกแคร์ เราแบบ
ใช่เขาเขาก็ take care เราคือทั้งแบบว่าคอยดูแลแบบเรื่องของอ่าร่างกายเราด้วยเขาก็คอยดูว่าเออให้เรากินข้าวให้ครบให้เราแล้วก็คอยดูแลเรื่องของแบบว่าความรู้สึกบางทีเราก็มีเรื่องเครียดมีอะไรอย่างงี้ก็คอยปรึกษาเขาได้
แต่เหมือนเวลาว่างก็จะเหมือนมีจัดทริปไปไหนกันบ่อยเหมือนกันนะคู่เรา
ก็ถ้าหาเวลาได้ก็พยายามเอ่อจัดทริปไปนั่นไปนี่กันค่ะใช่เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือแบบโอ้ยุ่งทั้งคู่เลยใช่
อย่างล่าสุดไปปีใหม่ใช่ไหมช่วงปีใหม่
ไปเกาหลีแล้วไปไต้หวันมาใช่ค่ะก็เหมือนมีเวลาว่างพอดีปีนี้ได้หยุดปีใหม่ยาวก็เลยเอ่อไปเที่ยวด้วยกันไปกับเอ่อพี่อาไปกับทีมผู้จัดการด้วย
อ่าอย่างฮ่องกงเขาเป็นไกด์อย่างเกาหลีเราก็ทำหน้าที่เป็นไกด์
ใช่คือพายก็ดีใจค่ะพายชอบไปเกาหลีอยู่แล้วพอรอบนี้ได้ไปอีกก็คอยแบบว่าพาเที่ยวพากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เกาหลีหนาวแต่เราไม่หนาวใจใช่ไหม <laughs>
เออ <chuckles> หนาวค่ะหนาวอยู่ดีหิมะตกด้วย <chuckles>
เออบัดโรแมนติกเลย
เออบรรยากาศดีค่ะ
อ่าแต่เป็นไงบ้างทริปนี้หวานสวีทกันยังไงไหม
โอ้ก็อืมเหมือนเดิมค่ะหมายถึงว่าก็คือได้ใช้เวลาด้วยกันมากขึ้นในเวลาที่มันอาจจะผ่านมาแล้วนานขึ้นแล้วก็ได้รู้จักกันมากขึ้นด้วย
อะฮะ ได้เห็นอะไร มุมอะไรใหม่ ๆ ในตัวเขาบ้างไหมสำหรับเราเอง
อืม อืมไม่คือรู้จักกันมานานแล้วค่ะมันก็เหมือนได้เห็นทุกมุมแล้วแหละแต่มันก็คงมีความพิเศษมากขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่
มันแตกต่างจากเมื่อก่อนไหมอ่ะ
อืมไม่ไม่ได้ต่างนะคะไม่ได้ต่างก็เป็นเป็นแบบนี้มาเขาก็ไม่ได้เหมือนแบบโอ้โฮมาแบบเฮ้ยอาเราขนาดนั้นเออเขาก็น่ารักของเขาอย่างงี้เสมอต้นเสมอปลาย
เขาดูแลเรามาตั้งแต่แรกตั้งแต่ยังไม่ได้แบบเป็นแฟนกันทุกวันนี้ก็ยังดูแลเหมือนเดิม
ก็
มากกว่าเดิม
คือไม่ไม่ไม่ได้ดูแลแบบโอ้โฮขนาดนั้นในในช่วงอุ๊ยขอโทษค่ะ <chuckles> ในช่วงก่อนหน้านั้นน่ะค่ะก็คือเหมือนแบบเป็นคนที่เป็นพี่น้องที่สนิทกันแต่พอมันมีการขยับความสัมพันธ์น่ะมันก็มีความพิเศษขึ้นมานิดหนึ่งเนี่ยแหละแต่ก็ดูแลเขาดูแลทุกคนแบบนี้อยู่แล้วด้วย
เออ
ใช่
แต่กับเราก็พิเศษหน่อย
นิดหน่อย <chuckles>
เออ ยังเสียงสองเสียงสามยังมีไหมครับตอน
เอ่อก็มีบ้างค่ะเขาก็ขี้อ้อนอยู่เหมือนกันนะคะ
เออส่วนใหญ่
ใช่อันนี้ต้องไปถามเขา
เออ ส่วนใหญ่อ้อนเราเรื่องอะไร ถ้าเกิดเขาจะอ้อนเรา
เออก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าขออะไรค่ะอาจจะแค่แบบว่าเออแบบมาแบบเออทำน่ารักอะไรอย่างงี้หน่อย
อา
ตอนที่เราโดนเขาทำน่ารักเรา moment ตอนนั้นรู้สึกไงบ้าง
ก็น่ารักดีค่ะ
เออ
เออ
<chuckles>
เมื่อก่อนเขาเป็นคนติดเกมเดี๋ยวนี้เขาติดแฟนใช่ปะ
ชินหรือยังชินหรือยัง
ก็ยังติดเกมอยู่ค่ะ
อ้าว <laughs> ยังยังไง
เพลาลงไหมเพลาลงไหม
<chuckles> ยังยังเล่นเกมอยู่เลยค่ะทุกวันนี้โอ้โฮเล่นถึงแบบว่าดึกๆอยู่เลย
อืม
ดุไหม เราดุเขาบ้างไหม?
ไม่ค่ะไม่เพราะว่าก็เป็นสิ่งที่เขาชอบทำเนาะเหมือนแบบเหมือนเราชอบทำอะไรเขาก็ไม่เคยห้ามใช่เราก็ปล่อยให้เขาทำเขาก็ไม่ได้แบบโอ้โฮเล่นยี่สิบสี่ชั่วโมงตะบี้ตะบันขนาดนั้นค่ะ
อา อา
แต่แต่เหมือนพอเขามาคบกับเราเหมือนเขาแบบเหมือนได้ไปเที่ยวบ่อยขึ้นเมื่อก่อนนั้นเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยได้แบบเหมือนเขาทำงานเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ ใใช่ เขาทำงานเป็นหลักแล้วก็อยู่บ้านตีกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะพอมาอยู่ด้วยกันก็แบบมีการชวนออกไปกินข้าวไป
เออ เออ
ทำนั่นทำนี่บ้างก็ดีค่ะ ได้พาเขาออกจากบ้านบ้าง
เออคือเราเป็นต้นคิดเลยว่าเออพี่เจมไปเที่ยวกันไปทริปกันหรืออะไร
แบ่งกันคิดค่ะแบ่งกันคิดบางทีพี่เจมส์ก็ชวนบางทีพายก็ชวน
เออ
ถ้ามีเวลาตรงกันก็อยากไป